รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิต และวันนี้ฮะท่านผู้ชมจะได้พบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีการบริหารและก็จัดการทางด้านวิชาการ และ กิจกรรมนะครับซึ่งประสบความสำเร็จอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะพูดคุยนะครับกับท่านผู้อำนวยการคุณวรพันธ์แก้วอุดมครับเชิญครับ สวัสดีครับท่านผอครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็เป็นเกียรติกับทางรายการมากๆนะครับท่านผอฮะที่มีโอกาสได้พูดคุยนะครับทราบมาว่านะครับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตเนี่ยได้รับเขาเรียกว่าคะแนน โอเน็ต ติดอันดับต้นๆของประเทศเลยครับอยากให้ท่านผอแนะนำสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับผม ครับผม ก่อนอื่นก็ขอแนะนำโรงเรียนก่อนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยารังสิตนั้นตั้งอยู่ที่ในหมู่บ้านสุภาลัยบุรี ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัด ปทุมธานีนะครับเป็นโรงเรียนแบบสถานศึกษามีนักเรียน สามพันห้าร้อย กว่าคนนะครับ แล้วก็มีหลักสูตรที่ หลายหลักสูตรที่รวมกันอยู่ก็คือหมายว่ามีหลักสูตรที่รับเด็กเรียนเป็น อี พี
อ่าฮะ
เรียนเป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
ครับเด็กกิฟเต็ดเด็กที่ มีความฉลาดทางคณิตศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักสูตรสำหรับเด็กที่ทั่วๆไปนะครับและในการบริหารนั้นจะต้องผสมผสานให้ดีว่า จะ ผสมผสานกันยังไงที่มีทั้งเด็กเก่ง
อ่าฮะ
เด็กไม่เก่งแล้วก็ เด็ก ไม่เก่งเลยแต่พวกที่เล่นกิจกรรมทำกิจกรรมพวกนักกีฬาอย่างนี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่การจะบริหารมาให้ประสบความสำเร็จแล้วเป็นสถานที่ที่ให้คนมาศึกษาดูงานเยอะนะครับทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศ
ครับ ครับ
ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีต้องรับแขกตลอดนะครับ
ครับเห็นบอกว่าเด่นทั้งด้านในเรื่องของการเอ่อเขาเรียกบริหารในเรื่องของวิชาการด้วยแล้วก็ยังมีเด่นในเรื่องของกิจกรรมหรือกีฬาด้วยครับผู้อำนวยการ
ครับ ครับผมทีนี้ก็อยากจะ เอาด้านวิชาการก่อนนะครับด้านวิชาการนั้นเนื่องจากเรามีหลายหลักสูตรทั้งการจัดการเรียนการสอนนั้นก็ต้อง
อ่าครับ
สิ่งหนึ่งก็ที่ไม่ลืมเลยก็คือพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นผู้
ครับ
พระราชทานโรงเรียนสวนกุหลาบขึ้นมาแล้วเป็นโรงเรียนที่น่าจะเป็นโรงเรียนในเครือด้วยนะสิบเอ็ดโรงเนี่ย ใช้ แบบเดียวกันก็คือการจัดการเรียนสอนนั้นใช้กิจกรรมนำ การเรียนวิชาการครับ
ครับ ซึ่งอันนั้นเป็นหัวใจของทางโรงเรียนเลยถูกไหมฮะที่ทำให้โรงเรียนวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับเอาละฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปพูดคุยกันต่อนะครับว่า
ครับ
ทางผู้อำนวยการนะฮะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับมีวิธีการนะครับหรือมีเคล็ดลับยังไงที่บริหารโรงเรียนแล้วประสบความสำเร็จพักกันสักครู่เดียวครับ
ให้เรา
ดูแลคุณ
มีเดนท์สูตร ทู อิน วัน สะอาด ล้ำ ช่วยลดกลิ่นปาก
มีเดนท์สูตรชาโคล สะอาดลึกทุกซอกฟัน
แล้วอย่าลืมมีแปรงด้วยนะ มีเดนท์แปรงสไปรัลที่เราแนะนำ
กลับเข้าสู่รายการ The Coach ช่วงที่สองนะฮะท่านผู้อำนวยการนะเราพูดคุยกันต่อนะครับ
ครับผม
ช่วงต้นเนี่ยที่ผมเกริ่นมาว่านะครับทางโรงเรียนเนี่ยมีการบริหารจัดการนะครับไม่ว่าเรื่องของกิจกรรมในไม่ว่าเรื่องของวิชาการเนี่ยแล้วก็เป็นอันดับต้นๆของประเทศเนี่ย ท่านผู้อำนวยการเนี่ยมีหลักการบริหารอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ก็คือในเรื่องของด้านวิชาการนั้นเรา เอาจากประสบการณ์ที่ที่เริ่มกันมาก็คือโรงเรียนส่วนใหญ่นั้นแล้วก็จะมีให้งานนักเรียนเยอะมากไป
ครับการบ้านถูกไหมฮะ
นะครับ การบ้านเยอะนะครับพอมีการบ้านเยอะเด็กก็ไม่มีเวลาที่จะศึกษาเขาก็จะไป
อ่าฮะ
ถ้ามีสิบวิชาสั่งสิบคน
อ่าอ่าก็
ก็จะมีการบ้าน
สิบสิบวิชาเลย
ที่เขียนรายงานเป็นสิบวิชาไม่รู้กี่เล่มและเด็กก็ไปก๊อปเอามาจาก
<laughs> ครับ
Google แล้วก็มาแปะแปะก็ไม่ได้ความรู้อะไรนะครับ
อ๋อครับ
ฉะนั้นเราก็ เรื่องนี้สำคัญเวลามีคนบูรณาการเราจะเป็นจุดขายให้หลายโรงเรียนดูว่า
อ่าฮะ
ทุกรายวิชาเนี่ยต้องมาบูรณาการกันในการจะสั่งงานเด็กไม่ให้สั่งทางโรงเรียนไม่ให้สั่งต่างคนต่างสั่ง
อ่า
เช่นในระดับม หนึ่ง นี้มี
ครับ
กี่กลุ่มสาระรายวิชา คุณครูต้องมานั่งประชุมกันแล้วก็มาตกลงกันว่าวิชาของฉันจะเอาตรงนี้วิชาของฉันจะเพิ่มตรงนี้ให้คะแนนตรงนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็มาตกลงกันใน
ร้อยเรียงไปด้วยกันเลย
ครับไปด้วยกัน
ครับ
แล้วเวลาเด็กเขาไปทำงานก็จะเป็นเรื่องเดียวกันเช่นสมมติว่าไปเด็กม หนึ่ง
อ่าฮะ
ไปศึกษาเมืองเก่าอยุธยา
ครับ
ฉะนั้นทุกรายวิชาก็จะอยู่ในนี้หมดเลย
อืม
คณิตศาสตร์ก็ ทำงานแบบนี้ขึ้นมาให้ไปวัดอะไรคำนวณอะไรวิทยาศาสตร์ให้ไปทำอะไร
อ่าอ่า ครับ อยู่ในสถานที่อันเดียวนั่นแหละ
ครับ ศิลปะศิลปะไปวาดรูปอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โห
แล้วก็จะเป็นสรุปเป็นรวมเล่มแล้วก็เป็นโครงงานที่
ครับ
ถึงเวลาเด็กทุกคนก็จะมานำเสนอผลงานที่ ให้คุณครูทั้งสิบกว่ารายวิชานี้
อ่าฮะ ครับ
มาตรวจนะครับเด็กก็จะกล้าแสดงออกทำงานเป็นทีม
ครับ
แล้วก็จะคุยกันว่า เอ่อเราทำอะไรมั่งได้มาอย่างไงทุกวิชา
ครับ
ก็จะให้คะแนนตามนี้
อันนี้ อันนี้ที่เรียกว่ากิจกรรมนำวิชาการเลยถูกไหมครับ
ครับ
เป็นที่ไปที่มาที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้รับคะแนน โอเน็ต เป็นอันดับต้นๆของประเทศด้วยถูกไหมฮะ
ครับผม
อ่ะอันนี้เป็นวิธีแบบนี้หรือเปล่า
นี่ก็มีส่วนหนึ่งวิธีการส่วนหนึ่งก็คือ
ครับ
วิธีการนี้ก็คือแบบมันลักษณะของเพื่อนช่วยเพื่อน
ครับ
หรือพี่ช่วยน้องประมาณนี้ส่วนหนักๆแล้วจะเป็นลักษณะของเพื่อนช่วยเพื่อนเมื่อกี้ผมพูดถึงว่าการจัดการเรียนบูรณาการอีกวิธีการหนึ่งก็คือ เรียนไปซ่อมไป
อ่ะ <laughs>
คือโรงเรียนโดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะกำหนดว่าพอถึงเวลานี้
ครับ
นักเรียนสอบตกแล้ว
อ่าฮะ
ต้องมาซ่อมให้เสร็จภายในสัปดาห์ที่หนึ่งที่สอง
ครับ
นะครับฉะนั้น
เมื่อก่อนผมเป็นแบบนั้น
ถ้ามันก็จะทำให้เด็กทั้งเด็กผู้ปกครองเกิดความเขาเรียกอะไรสับสนว่า
อ่าฮะ
ไม่จบไม่โน่นไม่นี่ครับผม
อ่าอ่าครับ
แล้วก็มันก็กดดันที่เด็กที่เราก็ใช้แบบที่ว่าตกละซ่อมไปเรื่อยๆตลอดเวลาภายในปีการศึกษาหนึ่งซ่อมไปซ่อมไปซ่อมไปเพื่อเด็กจะไม่ต้องกดดัน
อ๋อ เหมือนกับเรียนไปด้วยซ่อมไปด้วยครับ
ครูก็ ครับ ครับเขาเรียกว่าเรียนไปซ่อมไปครูก็จะได้ตามเด็กเด็กก็จะได้ผ่อนคลายในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนตรงนี้ว่าไม่มาบีบว่าภายในอาทิตย์นี้ต้องผ่านภายในอาทิตย์นี้ต้องผ่านประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับ อ่าฮะ อันนี้ก็คือหลักๆที่ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ส่วนต่อมาเห็นบอกว่าเอ่อยังมีในเรื่องของกิจกรรมอย่างเช่นกีฬาอย่างเงี้ยครับทางโรงเรียนก็มีการผลักดันหรือส่งเสริมเด็กติดทีมชาติด้วยไม่ว่าเอ่อกีฬาอย่างเช่นตะกร้ออย่างเงี้ยครับท่านผอ
ใช่ครับ ใช่ครับคือ มีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดเสมอว่าอันไหนก็ตามเนี่ยกิจกรรมที่เราไม่มีหรือวิชาการก็ดีที่เราไม่มีให้โอกาสแก่ที่อื่นนะครับที่โรงเรียนนี้ทำตะกร้อมาสิบกว่าปี
อ่าฮะ
สมัยก่อนนั้นยังไม่มีโรงเรียนกีฬา เราจะเป็นโรงเรียนที่สร้างนักตะกร้อให้ทีมชาติซึ่งจะเห็นว่าในไม่ว่าทุกวันนี้ ประสบความสำเร็จในในเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ไม่มีทุน
อ่าอ่า
ไม่มีแต่แรงเขาเรียกมีแต่แรงนะครับ
ครับครับ
ไปแข่งตะกร้อตามจังหวัดต่างๆครับผมพวกเราก็มาตั้งโครงการเนี่ย
ขาดทุนทรัพย์นี่นะฮะ
ตะกร้อขึ้นมาจนเด็กในกลุ่มนี้ทุกวันนี้สิบกว่าปีเป็น้สามารถที่จะได้เหรียญเอเชียนเกมเหรียญซีเกมทุกครั้งที่มีการแข่งขันเนี่ยจะมีลูกศิษย์ของเรานี่อยู่ในในทีมตลอด
โอ โอ้โห ครับ
นะครับ แล้วก็บางคนก็ประสบความสำเร็จในอาชีพ เขาเป็นนักกีฬาแล้วเขาก็มีไม่ว่าทหารตำรวจหรืออะไรนี่ก็มารับไปให้ทุนการศึกษา
อ่า ครับ
ซึ่งเป็นอาชีพของเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ ส่วนกีฬาด้านอื่นๆนั้นเราก็ส่งเสริม
ครับไม่ใช่ว่าแค่ตะกร้ออย่างเดียว
ครับจะเห็น มา ครับผมอย่างอื่นไม่ว่าอย่างเทควันโดทีมชาติโอลิมปิกกันนั้นก็เป็นเป็นเป็นลูกศิษย์ของเราจนจนไปอยู่ในเขาเรียกผู้ช่วยโค้ชอยู่ทุกวันนี้ก็มี
อ่าฮะ อ่าเล่นทีมชาติไปเลย
นะครับ ครับผมเล่นทีมชาติได้เหรียญโอลิมปิกก็ได้นะครับแล้วกีฬาอย่างอื่นเราก็ให้โอกาสนะครับให้เด็ก
ครับ
ทุกทุกอย่างเข้ามามีโอกาสตรงนี้นะครับแม้แต่ฟุตบอลผู้ปกครอง
อ่าฮะ
อยากทำเราก็ให้เอาเอาตั้งชมรมขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มาบริหารจัดการเอาเองโรงเรียนจะเป็นผู้ประสานงานให้ประมาณนี้นะครับ
อ๋อมีสัดส่วนในการเขาเรียกวิชาการกับกิจกรรมเนี่ยแบ่งยังไงอะครับท่านผอ
สัดส่วนของวิชาการกิจกรรม
อ่ะสมมติสมมติอ่าเด็กคนหนึ่งต้องเรียนอย่างเงี้ยฮะเพราะเพราะที่มองดูผมว่ามันดีทั้งคู่เลยนะ
ครับ
<laughs> มีการแบ่งสรรปันส่วนกันยังไงฮะ
คือกิจกรรม จริงๆก็มีอยู่แล้วที่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตเนี่ย บ่ายสอง เลิกแล้วนะครับวิชาการเนี่ยเลิกแล้ว
บ่ายสองให้เล่นแล้ว
เลิกเลิกแล้วครับ
อ๋อ
ถ้าบ่ายสองถึงบ่ายสามเราเลิกเร็วกว่าเพื่อนก็คือก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นชุมนุมชมรมซึ่งเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียก
อ่าอ่าอ่า ไปค้นหาตัวเองไหมฮะอย่างนั้น
ใช่ครับเป็นพี่ พี่สอนน้อง
ครับ
นะเป็นลักษณะของพี่สอนน้องก็คือ คนวัยใกล้เคียงกันเนี่ย
อ่า
เขาจะสอนกันได้ง่าย
จะเชื่อจะเชื่อครับ
ใช่ครับจะเชื่อง่ายเช่นพวกดนตรีก็ไปสอนดนตรีกันพวกฟุตบอลก็สอนฟุตบอลจัดลีกกันพวกอะไร
อ่าอ่า
วิชาการก็สอนกันไปซึ่งเขาจะถ่ายทอดกันเป็นรุ่นรุ่นรุ่นไปแล้วก็กิจกรรมตัวนี้จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไร เด็กใช้มีกิจกรรมเยอะเรียนรู้จากชีวิตจริงนะครับเรียนรู้จากความเป็นจริงของชีวิตที่มีอยู่ในตรงนั้นแล้วก็มันก็จะทำให้เด็กเขาเรียกอะไรไม่ได้เรียน
ครับ ไม่ได้เรียนอย่างเดียว
ไม่ได้เรียนอย่างเดียวก็คือ
ครับ ทำกิจกรรมด้วย
เขาเรียนวิชาชีวิตไปด้วย
อ่า
นะครับการใช้วิชาชีวิตการทำกิจกรรมก็คือเขาได้รู้ปัญหาได้แก้ปัญหาในชีวิตจริงนะครับไม่ใช่ว่าเรียนหนังสือแล้วแก้แต่ในโจทย์แต่ชีวิตจริงเขาต้องแก้ปัญหานี้พี่ทำไงน้องทำไงเขาก็สอนกันไปประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ เอาละฮะนี่คือหลักในการบริหารโรงเรียนนะครับของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วก็ แน่นอนฮะเราจะพูดคุยกันต่อในช่วงหน้านะครับแต่ว่าก่อนพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับทางรายการมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับพักสักครู่เดียวครับ
จงเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดชีวิต เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สวัสดีค่ะ ผลิตพรพลเรือง เจ้าของเพจและช่อง YouTube แมว Mindset วันนี้มาแบ่งปันข้อคิดดีๆ ว่า ไม่สำคัญนะคะว่าในอดีตคุณจะเคยเป็นใคร แต่สำคัญที่ว่าในอนาคตคุณเลือกที่จะเป็นใครนะคะ คุณสามารถ เลือกได้ว่า คุณอยากจะมีอะไร อยากจะทำอะไร และอยากจะเป็นอะไรนะคะ ขอให้วันนี้คุณจงตั้งใจ ศึกษาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับผิดชอบความฝันของตัวคุณเองนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้เรา
ดูแลคุณ
มีเดนท์สูตร ทู อิน วัน สะอาด ล้ำ ช่วยลดกลิ่นปาก
มีเดนท์สูตรชาโคล สะอาดลึกทุกซอกฟัน
แล้วอย่าลืมมีแปรงด้วยนะ มีเดนท์แปรงสไปรัลที่เราแนะนำ
กลับเข้าสู่รายการ The Coach ช่วงสุดท้ายนะครับ เราพูดคุยอยู่กับท่านผอ.วรพันธ์แก้วอุดมนะครับท่านผอ.
ครับผม
เราพูดคุยกันต่อเนาะ
ครับ
นะครับ เอ่อ เราค้างกันอยู่ที่ คะแนนของทางโรงเรียนเนี่ยได้ข่าวว่าติดอันดับแปดทางด้าน โอเน็ต ถูกไหมฮะเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย
ครับผม ครับครับ
ท่านผอ.มีวิธียังไงบ้างครับในการบริหารตรงนี้ฮะ
ครับผมคือ มันต้องประกอบกันหลายอย่างนะครับอย่างแรกก็คือเราพูดถึงว่า เราจัดการเรียนการสอนอย่างไรซึ่งกล่าวมาในในเทคแรกแล้วนะครับว่าเรามีวิธีการมีกิจกรรมมีหลักสูตรทำยังไงบ้างนะครับแต่จุดหนึ่งทุกวันนี้ที่เราวัดกันได้โดยที่
ครับ
ไม่ ไม่อิงอะไรอิงมาตรฐานก็คือคะแนนโอเน็ตซึ่งของเราเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชาแล้วก็
โอ้
ขยับขึ้นมาอยู่
ครับ
อันดับที่แปดของประเทศโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่และใหญ่พิเศษนะครับ
อ่ะฮะ
หลักการอย่างหนึ่งก็คืออยากให้หลายๆโรงเรียนเอาไปทำที่มาดูงานเราก็พยายามพูดตลอดว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้จ้างวิทยากรมาติวโอเน็ตนะครับและถามว่าถ้ามีวิธีการอย่างไงก็คือ เราให้เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับก็คือหมายความว่าพอเปิด
พี่สอนน้องเพื่อนคนเก่งๆเนี่ยนะฮะอ่า
เพื่อนเพื่อน ครับเพื่อนเพื่อนช่วยกัน
ครับ
ก็คือหมายว่าพอเดือนสิงหาเนี่ยเปิดเทอมมาเราก็จะสอบ pre O-NET
อ่า
หมายว่าลองสอบ pre O-NET ก่อนแล้วเอาคะแนนมาตัด มันก็จะมีในห้องนั้นก็จะมีคะแนนตั้งแต่สูงสุดถึงถึงต่ำสุด
อ่าอ่า
นะครับพอถึงสูงสุดต่ำสุดแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มในกลุ่มนี้แบ่งเป็นห้าคน
อืม ครับ
นะครับห้าคนก็คือสองคนเก่ง สามคนปานกลาง
อ่าฮะ
อีกคน
อีกคนที่โลว่างั้นนะ
ที่โลที่โลที่คะแนนต่ำมาไม่ผ่านเกณฑ์
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วก็ใช้ กลุ่มนี้นี่เป็น buddy กันในการเรียนตลอดไป นะครับก็คือจะ
อ๋อก็เกิดการเรียนรู้ในกลุ่ม
ใช่จะสอนกันก็คือคนเก่งก็จะสอนคนอ่อนคนอ่อนก็อาจจะแลกเปลี่ยนความรู้กับคนเก่งซึ่ง
อ่าอ่า ครับ
เด็กกลุ่มนี้ก็จะแลกเปลี่ยนความรู้กันไป
ตกลงก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมกลายเป็นเรียนดีขึ้น
ครับ พอถึงปลายปลายปีใกล้สอบโอเน็ตเราก็ไปสอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับไปสอบอีกครั้งหนึ่งถ้าในกลุ่มนี้คะแนนเพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
ในทั้งกลุ่มนี้คะแนนทำคะแนนสอบเพิ่มขึ้นหลังจาก post-test มาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเพิ่มคะแนนให้ ทุกทุกคนในรายวิชานั้น
โอ
ในกลุ่มของเขา
้
นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการต่างคนก็ต่างกระตือรือร้นเพื่อที่จะช่วยดันเพื่อนให้มี
อ่าอ่ามีคะแนนที่ดีขึ้น
มีคะแนนดีขึ้นมีผลการเรียนดีขึ้นมีความรู้มากขึ้นนะครับ
เอ่อมันมีอุปสรรคบ้างไหมฮะท่านผอ
ในการบริหารงาน
ในในการบริหารงานเนี่ยผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยสามปีที่ท่านผอทำงานหนักๆมาจนได้รับรางวัลขนาดนี้ฮะ
ครับ
มีไหมฮะมีผ่านอุปสรรคเรื่องราวอะไรบ้างฮะ
คืออุปสรรคก็คือเราต้องทำความเข้าใจในบุคลากรในองค์กรของเรานะตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าเราจะทำตรงนี้และผลที่เกิดมาคือต้องสร้างความตระหนักให้เขารู้ว่า
ครับ
สิ่งที่ทำไปเนี่ย มันจะเกิดกับใคร
อ่าฮะ
ถ้าถ้าเกิดกับเด็กมันก็เป็นมวลรวมที่ทุกคนมีส่วน ได้ส่วนเสียอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าผู้ปกครองไม่ว่าครูไม่ว่า
ครับ
ทั้งหมดขององค์กรน่ะต้องมาเข้าใจทำการว่าเราจะเดินไปตรงนี้นะครับทำวิธีการนี้ซึ่งแรกๆเนี่ยก็อาจจะ
อ่าฮะ
มีคน
มีคนที่ไม่เข้าใจบ้าง
ใช่ไม่แม้ถ้ามีไม่เข้าใจบ้างเราก็พยายามชี้แจงทำให้เขาเห็น
อ่า ครับ ท่านผอมีวิธีหรือเขาเรียกว่ามีคติประจำใจบ้างไหมครับหรือหลักคิดก็ได้ครับที่ใช้จนถึงทุกวันนี้แล้วประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
เขาเป็นหลักหลักคิดของการบริหารงานนะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วการบริหารงานมันเป็นเรื่องยากบริหารคนบริหารครูนะครับซึ่งมีตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงด็อกเตอร์
ครับ
นะครับต่างคนต้องมีอัตราสูงอย่างนี้ฉะนั้นการหลักการบริหารคือ เราจะทำไงที่จะครอง ครองคนได้ครองใจคนได้และถึงจะไปครองงานเขาได้นะครับถ้าเราได้ใจ
อืม ครับ
ทุกอย่างมันก็ได้ตามมาหมดทุกเรื่องใช่ไหมเพราะว่าถ้าได้ใจคนได้ใจครูได้ใจบุคลากรได้ใจผู้ปกครองแล้วงานต่างๆก็จะตามมา
ครับ ก็จะประสบความสำเร็จ
ครับผม เราจะเอาอย่างเดียวไม่ได้
วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.มากๆนะครับที่ให้เกียรตินะฮะมาพูดคุยกับทางรายการขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับ ยินดีครับครับผม
สำหรับวันนี้นะครับเวลาของทางรายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิตได้หมดลงแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกลับมาติดตามได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ เราสองคนนะครับต้องลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกลับมาเปลี่ยนชีวิตคิดบวกกับผมอาจารย์เอผมและท่านผอ.ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ